เหรียญสมเด็จย่าแล้วก็เหรียญของพระนางเจ้าสิริกิติ์หรือว่าพระพันปีของเรานะคะ น่าสะสมมากๆ เป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาท แล้วก็เป็นเหรียญ แบบเหรียญใหญ่ สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่าน แล้วก็ถือโอกาสสวัสดีช่วงปีใหม่ไทยด้วยนะคะ สุขสันต์วันสงกรานต์ก็คือปีใหม่เมืองปีใหม่ไทยของเรานะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความสุขกับวัน ปีใหม่ไทยนะคะ ขอให้ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทุกคนเลยนะคะ วันนี้พี่จอยมาในโหมดของเรื่องของเหรียญสะสม วันนี้เอาเหรียญสะสมของพี่จอยมาให้เพื่อนๆได้รับรู้รับชมนะคะ เป็นเหรียญของพระนางเจ้าสิริกิติ์หรือว่าพระพันปีของเรานะคะ เป็นเหรียญFAO นะคะ เหรียญนี้มีความสวยงามงดงามมากๆเลยนะคะ พี่จอยก็ได้เก็บสะสมไว้หลายเหรียญเหมือนกัน ก็เลยอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆอีกเหรียญหนึ่งก็จะเป็นเหรียญของ สมเด็จย่าของเรานั่นเองนะคะ เนื่องจาก มีพระชนมายุ ครบ 80 พรรษานะคะ เป็นเหรียญที่ระลึก มีความสวยงามเป็นเหรียญ UNC นะคะ ทั้งสองเหรียญไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะคะ ก็มีเก็บไว้ แบบนี้สวยงามนะคะ ก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆก็ ถึงแม้ว่าเราสะสมอาจจะไม่มีค่ามีราคามากมายนะคะ เป็นเหรียญชนิดราคา 5 บาท มีการซื้อขายกันก็ไม่เกิน 20 บาทถึง 50 บาทนะคะ แต่ว่าแม้ว่าราคา ไม่หวือหวานะคะ แต่ว่ามีค่าทางด้านจิตใจของเรานะคะ ก็คิดถึงพระองค์ท่านก็เก็บมาสะสมได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็ รายละเอียดก็พี่จอยเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะคะ วันนี้ก็เพียงแต่ว่า เอามาแนะนำแล้วก็ บอกกล่าวให้เพื่อนๆที่ชอบสะสม ก็ลองหามาสะสมกันได้นะคะ ไม่แน่นะคะ ในอนาคตเหรียญสมเด็จย่าอาจจะมีค่ามีราคามากกว่านี้ก็ได้นะคะ มีความสุขในด้านจิตใจของเรา เราก็เก็บสะสมได้นะคะ อีกเหรียญหนึ่งก็อย่างที่บอกนะคะ เหรียญของพระพันปีของเรานะคะ ท่านมีความงดงามมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นเหรียญ FAO นะคะ ด้านหลังของเหรียญก็จะมีรูปของชาวนาเกี่ยวข้าว แล้วก็มีรูปของผู้หญิง นั่งทอหูกนะคะ ทอหูกหรือว่าทอผ้านั่นเองนะคะ ก็จะสวยงามนะคะ ก็เป็นเหรียญที่ระลึกของ FAO นะคะ ปีพ.ศ. 2523 นั่นเองนะคะ สวยงามน่าสะสมมากนะคะ คือพี่จอยก็จะหามาสะสมทุกอย่างทุกวาระของการ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ เราสามารถเพราะว่า ราคาก็ไม่ได้แพงมากมาย เราสามารถที่จะเก็บสะสมได้นะคะ ก็อย่างที่เหรียญที่สมเด็จย่านี่ก็งดงามนะคะ สวยงามคิดถึงพระองค์ท่านก็เก็บ มาสะสม เก็บมาไว้ครอบครองได้นะคะ เพราะว่าราคา เกินหน้าเหรียญไม่เท่าไหร่เองนะคะ เพื่อนๆจ๋าสวยงามมากมายเลยนะคะ เหรียญสมเด็จย่าก็จะเป็นเหรียญที่ระลึกที่พระองค์ท่านครบ 80 พรรษานะคะ ก็มาบอกกล่าวมาบอกให้เพื่อนๆที่ชอบสะสมได้เก็บสะสมกันแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วย หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับวันปีใหม่ไทยนะคะ ให้ ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้นะคะ ไปหาญาติพี่น้องก็ขอให้เดินทางปลอดภัย มีความสุขกับวันดีๆ ช่วงเวลาดีๆนะคะ แล้วก็เป็นวันของครอบครัวนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ